สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องป้องปาย สวัสดีตอนเย็นนะคะ ทุกคนค่ะ ก็ออกกำลังกายไปค่ะ ทุกคนค่ะ ก็พักยกค่ะ ก็มารีวิวพระเอกหมอลงหมอลำให้แม่ๆ ฟังก่อนค่ะแม่ มาสปอยให้แม่ๆ ฟังค่ะ บ่แม่นหยังพี่น้อง อันแม่ผู้ใหญ่สิมาสปอย ได้ยินข่าวว่าพระเอกเสียงอ้อนน่ะ กะเจ้ากะสิปรับลุคใหม่แม่ ก็อาจจะไม่ได้มาสไตล์แบบหวานๆ แต่ยังคงแบบคอนเซ็ปต์แบบพระเอกเสียงอ้อนไว้อยู่เด้อ เขาจัดให้ตามคำเรียกร้องเลยนะคะทุกคนค่ะ เพราะว่าอันนี้เครดิตข้อมูลมาจากช่องวิธีขออ่อนปากหวานเลยค่ะ ไปฟังมาแม่ แล้วก็มารีวิวสู่พี่สู่น้องฟังต่อจ้า รอดูเลยค่ะ แล้วก็เต้าหยองนะคะ ทุกคนค่ะ แก๊งลูกมงลูกหมูแม่ ชุดเขาก็บอกว่าเลิศนะ น่ารักหล่อแม่ แต่สีอะไรเดี๋ยวมารอลุ้นกันค่ะ พูดไม่ได้แม่ เก็บไว้วันที่ 7 ค่ะ แม่ๆ อย่าลืมนะคะ ทุกคนวันที่ 7 น่ะ อย่าลืมไปที่ลานมูลมังสาวัตถีเด้อแม่ เดี๋ยวจะคุยกับเขาไม่รู้เรื่องนะแม่ รอลุ้นเลย เขาบอกแก๊งลูกหมูหล่อแม่ ชุดน่ะ สีอะไรเดี๋ยวมาดูกันค่ะ อันนี้สปอยไม่ได้นะคะ เดี๋ยวถูกทัวร์ลงค่ะ เพลงอะไรคะ รับรองมันแน่แม่ บอกเลยค่ะ เพลงที่ได้ยินแว่วๆ มาว่าเพลงที่กำลังแบบมาแรงและติดเทรนด์ค่ะแม่ คนเขากำลังฮิตๆ นะแม่ เข้าใจบ่ เพลงอย่างละบัดนี้ค่ะ อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะแม่ ต้องมารอดูวันที่ 7 ตุลาค่ะ ตอนนี้แม่ผู้ใหญ่น่ะฟิตหุ่นแล้วค่ะทุกคนค่ะ ฟิตหุ่น เตรียมความพร้อม เตรียมร่างกงร่างกาย และเป็นอย่างคือฟิตหุ่น แม่ ไปเมืองหมอลำนี่ก็ยิ่งกว่าเป็นแดนเซอร์ หรือว่านักแสดงขึ้นไปแสดงเทิงเวทีได้แม่ FC ทั้งลุ่มก็ดี เพราะว่าหยัง เต้นหมดคืนแม่ ย่างหมดคืนแม่ ก็เลยต้องฟิตหุ่นฟิตร่างกายค่ะทุกคนค่ะ ก็มารีวิวสู่พี่สู่น้องฟัง คือมาดูโชว์ แต่โชว์เขาน่ะคือเลิศ ฉันบอกเลย อันนี้ไม่สปอยเยอะ ไม่กล้าพูดเยอะค่ะ กลัวทัวร์ลงแม่ ข้อมูลมาจากไหนกะ ส่องนั่นแน่ ส่องช่องนี้แน่แม่ขา บ่กล้าแบบหาเองดอก กับแบบเขาออกมาสปอยกับสปอยต่อสิแม่ เป็นผู้ตามดีกว่าผู้นำได้แม่ ผู้นำตายก็ตายก่อน เขาผู้ตามเนี่ยเขาตายทีหลังแม่ เข้ามาทัวร์ลงกับทัวร์ลงทีหลังแม่ เอา พวกเจ้าว่าคือข่อยบ่ แต่วันที่ 7 นี่คือโชว์อลังการมากทุกคนค่ะ แล้วดนตรงดนตรีเขาว่าเลิศ อันนี้อาม่าเสย อาม่าจากครูสอนเต้นเขา โอ้ย เราก็จะเพิ่มอันสเต็ปอันเข้าไปอีกพุ่นแล้ววะ เราได้ยินเสียง เราได้เห็นดนตรีแล้วคือเลิศ สิบอกให้แม่ ปีนี้ห่าน พวกเจ้ารับรองตื่นเต้นค่ะ 60 ปีระเบียบวาทะศิลป์นะคะ ทุกคนค่ะ จะมาไก่กงไก่กา จะมานงมานพมันไม่ได้แม่ เออ มันเป็นงานที่ยิ่งใหญ่เลยนะ 60 ปีระเบียบวาทะศิลป์นะคะแม่ขา เออ มันไม่ได้ธรรมดาเด้อ สิบอกพี่บอกน้องเด้อจ้า เอา บัดนี้วันที่ 7 อย่าลืมไป และบัดนี้ความน่ารักของเต้าหยอง แก๊งลูกมงลูกหมู พระเอกท็อปอรากร ท็อปธนาชัย แม่ และศิลปินที่เข้ามาใหม่เสริมทงเสริมทัพอีกหลากหลาย โบวัชรงค์วัชระ แม่มารอติดตามว่าจะได้สคริปต์อะไร จะร้องเพลงอะไรแม่ เออ พวกเจ้าสิว่าสิเลิศสิปังส่ำใด คือเอาจริงๆ นะคะทุกคนค่ะ ใครไม่ไปวันที่ 7 จะถือว่าพลาดมาก ฉันบอกเลยพลาด เออ ฉันสิไปตั้งแต่วันที่ 6 นึกค่ะ เออ ฉันย่านตกเทรนเนาะ ฉันก็สิไปแต่หัวปีโลดหั้นนะ เออ อีหลีตั๋วแม่ ไปตั้งแต่วันที่ 6 ค่ะแม่ เออ อีหลีไปเอาบุญเนาะ ก็ต้องไปเตรียมตัวพร้อม เออ บ่แม่นไปชุลหุงชุลฮุกไม่เอาค่ะแม่ เออ เอาผู้ใดไปเปิดวงแน่ คอมเมนต์มาเด้อ ใครไปเปิดวงคอมเมนต์มา เออ ใครเป็นทีมแบบกลุ่มปงกลุ่มปิดอะ คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะคะทุกคนค่ะ และใครอยากให้แม่ผู้ใหญ่มารีวิวอย่างนี้บ่อยๆ นะคะ พยายามกดติดตามให้ด้วย กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ทุกคนค่ะ จะได้เป็นกำลังใจในการมารีวงรีวิว ข้อมูลตัวไหนที่พูดได้ก็พูด ข้อมูลตัวไหนที่พูดไม่ได้ก็ไม่พูดนะคะ ทุกคนค่ะ เพราะว่าไอ้หน้าโรงงานแม่ผู้ใหญ่ปูนาไม่มีลานจอดรถทัวร์ค่ะ เออ ไม่รับรถทัวร์นะจ๊ะแม่ เออ โอ้ย โทษค่ะ ได้ยินบ่แม่ เออ แล้วก็มารอดูลุ้นชุดเต้าหยอง ว่าจะยังไง ชุดนารากรจะยังไง ทุกคนค่ะ พระองค์เราพระองค์พระเอกนี่เขาสิมาแบบใด มารอติดตามกันค่ะ ใครไม่ไปพลาด เธอทีมหน้าจอดูหน้าจอก็คือหน้าจอค่ะ ของจริงก็คือของจริงค่ะ ตัวเป็นๆ ดิ้นเดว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 ค่ะแม่ เอา เดี๋ยวสิมารีวิวให้อีก คันเว้าหมดแล้วมันสิบ่ได้เฮ็ดคลิปอีก เข้าใจบ่ แต่ถ้าเกิดว่าเรตติ้งคลิปนี้ดี ฉันสิมาสปอยอีก ฉันสิไปสืบมาแล้วฉันสิมาเล่าสู่ฟัง ได้ยินบ่ คันแม่ผู้ใหญ่เล่าสู่ฟังแล้วอย่าไปเล่าสู่ให้ฟังอีก ได้ยินบ่ ทัวร์สิลงฉัน เออ เหยียบเลย ได้ยินบ่ ฟังจากช่องฉันจบปุ๊บแล้วเหยียบเลย อย่าไปเล่าต่อเด้อ ได้ยินบ่ รถทัวร์สิลงฉัน ฉันบ่อยากรับรถทัวร์ เอา ฝากพี่ฝากน้องไว้ส่ำนี้ล่ะ หรือว่าแนวใดใส่รีวิวต่อบ่ โอ้ย เอาไว้อันคลิปหน้าแม่ เอา ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยค่ะ เดี๋ยวจะมารีวิวต่อคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ